สวัสดีค่ะ พบกับ Gen Z Reporter ในย่านเมืองเก่าบริเวณถนนถลางจังหวัดภูเก็ต ไต่สุนอันหรือว่าโรงตีเหล็ก ยังคงอนุรักษ์การตีเหล็กแบบโบราณไว้ ซึ่งนับวันยิ่งหาดูยากค่ะ วันนี้เพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พาเราไปลงพื้นที่ ไปสัมผัสการตีเหล็กแบบโบราณที่ยังคงเหลือไว้ค่ะ
ในอดีต โรงตีเหล็กมีความสำคัญกับชาวภูเก็ตเป็นอย่างมาก เนื่องจากอุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ดีบุก ชาวภูเก็ตส่วนใหญ่จึงมีอาชีพหลักคือการทำเหมืองแร่
ร้านนี้ตีนิพาตีกว่าตีชะเลเขามาสั่งทำเหมือง อันนี้เหมืองไม่มีแล้ว แล้วเราก็มาตีวันนี้ตีนิพาตีขวาตีชะเลเนี่ย อ่า ตีก่อนของมันขายดี อันนี้ของขายไม่มีแล้ว
การตีเหล็กจะต้องใช้แรงในการตีซ้ำไปซ้ำมา เพื่อที่จะทำให้เหล็กกลายเป็นเนื้อเดียวกัน การตีเหล็กด้วยมือนั้นจะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนเหล็กแปรรูปหรือเหล็กจากโรงงาน เพราะการใช้แรงคนในการตีนั้นจะต้องลงน้ำหนักที่พอดี และตีขึ้นรูปทรงจนกว่าจะได้ตามที่ต้องการ เนื้อเหล็กจึงมีความเหนียว คม และทนทานต่อการใช้งาน จึงเป็นงานที่มีเอกลักษณ์และมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ที่ก่อนนะแกทำนะอาทิตย์หนึ่งทำสี่การ ห้า เนี่ยนี่ขายเนี่ยห้าเนี่ยเขาเอาอย่างว่าได้พันบาท เนี่ยวันหนึ่ง อันนี้ตีพาถามว่าสิบหกอันเท่าไหร่ค่าการลูกน้องเรา
ในปัจจุบันชุมชนย่านเมืองเก่าถนนถลางยังมีเสียงของการตีเหล็กอยู่ แม้ว่ายุคของแร่ดีบุกนั้นจะหมดไปแล้ว แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของภูเก็ตในอดีตที่ผ่านมา
ช่วยดูแลกิจการตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่นพ่อ จริงๆนี้เป็นรุ่นพ่อทำมากิจการมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนกระทั่งว่ามารุ่นลูกแล้วแล้วต่อไปอนาคตก็คงจะไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีใครที่จะมาสานต่อแล้ว เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ว่าต้องใช้แรงงานด้วย คนสมัยนี้แรงงาน ถูกแรงเขาไม่มีคนทำแล้ว อาชีพที่ผลิตออกมาเนี่ย ก็ไม่มีใครใช้แล้วเหตุเหตุผลก็เพราะว่า เหมืองแร่ ภูเก็ตเราสมัยก่อนอยู่ได้ก็เพราะเหมืองแร่ตอนนี้กิจการเหมืองแร่เนี่ยเขาก็ปิด นะปิดเหมืองแร่ก็ไม่มีแล้วตอนนี้กิจการอยู่ได้ก็มีพวกชาวสวนชาวนาอะไรพวกนี้ก็มาซื้อมีดพร้ามาซื้อฝานอะไรพวกนี้ อย่างที่น้องเขาพูดเมื่อกี้ขายได้บอกว่าเปิดขายก็อาทิตย์นึงประมาณสองวัน
ในยุคที่ภูเก็ตเติบโตด้วยธุรกิจท่องเที่ยว เสียงตีเหล็กจากไต่สุนอันจะจางหายไปหรือไม่ เป็นสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้โรงตีเหล็กแบบโบราณนั้นซบเซาลงไปเรื่อยๆ ก็เป็นเพราะว่าปัจจุบันมีความทันสมัยของเทคโนโลยีทำให้การผลิตเหล็กมีความง่ายขึ้นและสามารถผลิตตามที่ต้องการได้ หากเพื่อนๆมีเรื่องราวที่สนใจ สามารถส่งมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ